ต้นไม้พี่นะ
ให้ปลา แบงค์
ฮะ
เฮ้ยล้อยางโดนล้อโดนล้อโดน
มีคนเหรอมีคนเหรอ
ไม่เชื่อยางแตก ขึ้น
โดนโดนโดน
รถเราเหรอ
งั้นผมย้ายนะย้ายที่นะ
เสียงปืนนะพี่เสียงปืน
ปลาโดนรถตัวเองด้วยเหรอทุเรศจริง
เสียงปืน
เชี่ยนัดเดียวยางแตกเลยวะ
ใครปลาแบงค์ปลา
เฮ้ยเมื่อกี้โดนยิงอ่ะ
ปืนพี่เสียงปืนได้ยินไหม น่าจะอยู่ตรงเมืองอ่ะเมืองใหญ่อ่ะ เสียงมาจากเมืองใหญ่พี่น่าจะบู๊อยู่
มีปิกอัพคันหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเราเอาปิกอัพไปกันนะพี่
ตกลงใครปลา
เอ้า เอาปิกอัพก็ไปละ รถพี่ตู่ยางแตกเหรอ เอ้าทำไมยางแตกอ่ะ
อยู่ใน
ทำยางระเบิดไง
อย่างนี้อ่ะ รถก็ไม่มีใช้ดีนะ
เอารถไปเปลี่ยนปะขับรถก่อนเอารถนี้แหละ พี่เห็นไอ้จีน รถ แทบจะไม่มีล้อมยังขับได้ปะไปหาเปลี่ยนข้างหน้า
อุ้ยได้ปืนแล้ว
เร็วๆ
เสียงรถพี่
แป๊บนึงพี่
เสียงรถ
เปลี่ยนปืนแป๊บ
เสียงรถเสาหลักกันเลย มาเร็วเร็วเร็ว
ผมทิ้งกระสุนทองไปหมดแล้วนะ200 นัดอะ
อ้าว ตอนล่าง
หักพวงมาลัยไว้หักพวงมา
ถอยถอยถอยเดี๋ยวขับชนให้
รถ
ถอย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 
น้ำก็ดันทางนี้
พี่ดูผมดิพี่
ติ๊กลงไปแล้วพี่ ติ๊กลงไปแล้ว
พี่ดูผมนั่งดิพี่ สำหรับกำลัง simulate
เอาไม่ได้ สิ้นหวังเหลือเกิน
ไปเถอะ
สิ้นหวังเหลือเกิน
โอ้ย แค่ตีนี้ขับรถก็เห็นแววชนะ
สอง
ขับมาก็มาพลิกตะแคงอยู่ตรงนี้
ถอยถอยถอยแบงค์แบงค์ถอย
ไปหารถข้างหน้า
เริ่มตัด ทำลายล้อ ไม่ใช่เรื่องทำลายล้อ ขับเร็วๆมันจะรู้สึก
ไปนะ ไปเถอะเข้าวงก็พี่
วิ่งตามทางรถ หนึ่ง
ออกมาแล้วเนี่ย อุ้ยคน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 
แบงค์ขึ้นมาแบงค์
คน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 พี่ มาเขียวมาเขียวมาเขียว
จะขึ้นไหม
คนอยู่ตรงมาเขียว
จะขึ้นไหม
พี่พี่
เห็นรถเสร็จแล้วก็ วิ่งไปเลย
มันจะ
ด้านหน้า สโมกอยู่ซ้ายมือ
กินยาก่อนนะ
แล้วใครมัน เก็บรถ
มีคนปาควันอยู่ตรงที่325ตรง มีคนอยู่เต็มที่เลยพี่อย่าจอดนะ มีคนอยู่เต็มที่เลยนะเขานั้นนะทางซ้าย
มา 325
ทางซ้ายคนเต็มเลยพี่นะอย่าไปทางซ้าย
แบงค์มันหมดลง
โอ้ ตายเลยตายเลย
โอ้ย
มานี่พี่มานี่มานี่
แบงค์ เมื่อกี้ขวามือแบงค์มันมาชิดซ้ายแบงค์
มานี่ ไม่ตรงนั้นมีตี้อยู่พี่โอเคโอเค
พี่จะ cover ให้นะ
เมื่อไหร่จะมา
มาได้ไหม ไปรับไหมเนี่ย
ดูของดูของพี่ตรงนี้มีรถขับรถคันนี้ไปได้พี่
ยางแตกนะเนี่ย แบงค์ยิงยางแตกอะแบงค์ แบงค์ไม่ระวัง
โอ้
โอ้
เลยอะแบงค์
ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ้เออคอมค้างคอมค้าง
ข้างล่าง
คุณแปด แบงค์ไปเลยแบงค์
ตีเข้าหัวเลย ตกแล้ว
แบงค์เข้าวง
แต่มาทางนี้สดเชื่อ
คอมค้างพี่คอมค้าง
แบงค์เข้าวง
คอมพี่กระตุกเลย
แบงค์ยังฟาร์มอยู่เลยแบงค์
ปาสโมก
ตีอะไรวะนี่ทำไมไม่เห็นมันเลยอะ
โอ้ยทำไมตายคู่อย่างนั้นล่ะครับ ล้างแค้นพี่ล้างแค้นมาเลย
ตายหรอก
ตรงที่พี่อยู่เลยอ้าวพี่ตก
ดูสิ
จบแล้วแม่ ทำไมพี่ทำอย่างนี้ โอ้ย
โอ้ยเจ็บ
พี่น้ำมีกระสุน
ได้
เจ็บอ่ะแบงค์
เจ็บไหม มีกระสุนเจ็บไหมพี่
ที่เล่น
เจ็บมาก
พี่น้ำเอายาไปเอายาไปพี่เอายาไป
เจ็บไม่ไหวแล้ว เติมอยู่เติมอยู่แบงค์เติมเลือดแบงค์
ยาอยู่ที่พื้นพี่ โอ้ยผมจะตายดีกว่าพี่ ผมลืมดูเลือดตัวเองพี่ผมลืมดูเลือดตัวเอง
โชคดี
เล่นจริง